งานนี้ก็ทำเอา FC แฟนคลับนะคะฟินกันทั่วหน้าไปเลยแหละคุณผู้ชมคะเมื่อทางด้านของสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์นะคะออกมาโพสต์ภาพค่ะขณะที่ไปดินเนอร์นะคะที่ตึกใบหยกคุณผู้ชม ซึ่งภาพที่สาวเบสโพสต์ออกมาเนี่ยเป็นรูปเดี่ยวของเธอนะคะที่ยืนถ่ายรูปภาพอยู่ แต่ใดๆค่ะคุณผู้ชมคะรู้ไหมคะว่าคนที่ถ่ายภาพนี้นะคะให้กับสาวเบสก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะคือคู่จิ้นนะคะของเธออย่างบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาไปด้วยกันเขาไปดินเนอร์หรูกันค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ตึกใบหยกนะคะโดยสาวเบสเนี่ยพอโพสต์รูปภาพของตัวเองออกมาแล้วรูปสุดท้ายแหมช็อตนี้แหละเป็นช็อตที่หลุดโฟกัสนะคะของ FC แฟนคลับเป็นอย่างมากอีกทั้งยังเบสนะคะเขียนแคปชั่นแซวตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะบอกว่าคนในรูปสุดท้ายถ่ายรูปให้ค่ะซึ่งก็นี่แหละคือบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นช่างภาพประจำตัวนะคะช่างภาพส่วนตัวให้กับสาวเบสของเราจนถึงขั้นค่ะทำเอา FC แฟนคลับนะคะที่ต่างก็เชียร์สาวเบสกับหนุ่มบิ๊กอยู่แล้วก็ไม่วายนะคะพลาดไม่ได้จริงๆต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นโซเชียลของสาวเบสไปเลยคุณผู้ชมซึ่ง FC แฟนคลับนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์แซวบางคนก็มีการบอกและแซวนะคะว่ารูปสวยมากแฟนถ่ายให้หรอกคะคบหาดูใจต้องใช้เวลาแต่พอมีเธอเข้ามาเวลาก็ช่างมันเถอะโอ้โห FC แฟนคลับก็คือแพรวพราวออกมากๆคุณผู้ชมคะมีคำกุงคำกรมาแบบนี้นะคะบางก็บอกต่อนะคะว่าเปิดตัวแล้วใช่ไหมคะแฟนถ่ายให้หรอคะรูปสวยดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะโลกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วความสุขจะอยู่กับเบสไปตลอดงื้อนะคะเขาไปเดทกันใช่ไหมคะสวยทุกรูปเลยค่ะแต่ชอบรูปสุดท้ายมากที่สุดนะคะบีบีบางคนก็บอกอีกนะคะว่าเขาหล่อเขาเก่งและเขาก็คือคนที่ถ่ายรูปให้ตลอดที่เจอกันเลยผู้ชายคนนี้เขาเป็นวาสนาให้เบสคำสิงแค่คนเดียวจริงๆงื้อนะคะเขินรูปสุดท้ายมากค่ะเมื่อไหร่จะเป็นแฟนกันนะ FC ลุ้นหนักมากกรีดเพลงค่ะตากล้องสุดหล่อนางแบบสุดสวยนะคะเหมาะสมลงตัวขอบคุณน้องเบสนะคะที่เข้ามาทำให้บอสของแม่ๆมีความสุขนะคะน่ารักกันจังค่อยพัฒนาไปเรื่อยจะคอยดูอยู่นี่นะโอ้โหคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่า FC แฟนคลับเนี่ยซะส่วนมากนะคะที่มีการเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยคือไปในทิศทางเดียวกันจริงๆคุณผู้ชมต่างก็พากันกรี๊ดนะคะให้กับโมเมนต์ดังกล่าวนี้ของสาวเบสกับหนุ่มบิ๊กอย่างมากมายพร้อมกับมีการนะคะชงเข้มกันพายเรือกันแบบฉ่ำๆเลยแหละคุณผู้ชมซึ่งนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซีนะคะที่เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยแฟนคลับนะคะต่างก็ฟินกันทั่วหน้าแล้วก็จับตาในเรื่องความสัมพันธ์ค่ะของสาวเบสกับหนุ่มบิ๊กเนี่ยอย่างมากมายด้วยเหมือนกันว่าอนาคตข้างหน้าสองคนนี้เขาจะเป็นมากกว่าเพื่อนหรือเปล่าเพราะว่าโมเมนต์ณตอนนี้เนี่ยก็คือน่ารักแล้วก็ลงตัวสุดๆอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคู่นี้อันนี้เองพวกเราที่เป็นแฟนคลับค่ะก็ต้องรอลุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ